สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูเจนอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูเจนจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการฝึกเขียนพยัญชนะไทยนะคะ ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองนะคะเด็กๆ อ่า อ่า อ่ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูเจนนะคะก็ได้พาเด็กๆนะคะ ฝึกเขียนพยัญชนะไทยไปแล้วนะคะ ก็คือตัวกอไก่ถึงชอเชอนั่นเองนะคะ และสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูเจนก็จะพาเด็กๆมาฝึกเขียนพยัญชนะไทยต่อนะคะ จะเป็นตัวอะไรนะ เด็กๆรู้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปก็คือ ยอผู้หญิงถึงตัวตัวอะไรคะอ่าเก่งมากค่ะ ถอฐานนั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกเขียนกันเลยค่ะ
ดอหญิง เขียนหัวกลม แล้วลากต่อขึ้นมา เขียนหัวหยักแล้วขีดต่อลงมา แล้วลากเส้นไปทางขวา และขีดตรงขึ้นไป ตัวด้านล่างเขียนหัวกลม แล้วลากเส้นสั้นๆ ดอชฎา เขียนหัวกลม ลากขึ้นไป หยักนิดนึง แล้วลากลงมายาวๆ ตวัดม้วนด้านล่าง ตอประตัก เขียนหัวกลม ลากขึ้นไป หยักนิดนึง แล้วลากลงมายาวๆ เขียนหยักขึ้นลง แล้วตวัดม้วนด้านล่าง ฐอฐาน เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้นไปด้านบน ลากไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา ส่วนตัวด้านล่างให้เขียนหัวกลมๆ ขยักขึ้นขยักลง แล้วตวัดม้วนขึ้น ดอ
อ่าเด็กๆก็ได้ดูคลิปวิดีโอจบลงไปแล้วนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ คุณครูนะคะก็มีงานนะคะมาให้เด็กๆทำประจำวันพุธพฤหัสและก็วันศุกร์นะคะ ก็คือการฝึกเขียนพยัญชนะไทยนะคะ ตั้งแต่ตัว ยอผู้หญิงถึงฐอฐานนั่นเองนะคะเด็กๆ ฝึกทำนะคะ ฝึกเขียนให้สวยงามนะคะ แล้ววันจันทร์ให้นำมาส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ ค่ะใน นี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ